เดี๋ยวจะพาไปดูอีกคันครับ อันนี้เป็นหัวแคป อันนี้ก็สวยครับ เป็นรถลูกค้า เอามาทำครับ เอามาต่อกระบะ เดี๋ยวพาไปเบิ้งผู้โซ่ครับ หัวปลาดุก สวยครับ คัดทรงคัดซีสวย ภายในครับ หัวปลาดุกครับ ประมาณนี้ครับผม ครับ รถที่ยังไม่ เสร็จพร้อมใช้นะครับคันนี้ ตามสภาพมาอยู่ครับ ใครที่ชื่นชอบในหัวปลาดุกครับมาดูได้ครับผม นี่ครับ ใครที่ชอบในหัวปลาดุกครับผม นี่ครับ ชุดแต่งก็จะมีกันชนแล้วก็แก้มครับผม ที่แต่งมาให้ครับ ที่ได้จากนอกมาครับ ส่วนคันนี้ กระจก ข้างซ้าย2บานครับ ข้างขวา1บานครับ เป็นชุบจากนอกมาครับ แล้วก็แก้ม แล้วก็กันชนครับผม คันนี้ดูสวยครับ อันนี้ครับที่ยังไม่ตัดครับ อันนี้สวยครับ ดูครับ หัวแคปหัวปลาดุก ราคาย่อมเยาครับผม ราคา จับต้องได้ครับสำหรับหัวปลาดุกครับ ราคาไม่แรงครับ ราคาไม่แรงไม่แพงครับผม สวยครับสวยหัวปลาดุก ใครที่ไม่เน้น ยี่ห้อแล้วก็ไม่เน้นเรื่องราคาครับ มาดูได้ครับ อันนี้เป็นรถเพื่อนครับผม นี่ครับดูชุดแต่งครับ อันนี้ชุดแต่งจุกๆครับ นี่ครับ อันนี้ชุดแต่งจุกๆครับผม สำหรับคันนี้ครับ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ใครที่สนใจครับผม อู่นี่ครับ อยู่ถนนเส้น ทางภาพพุทธิสงฆ์ครับผม อู่ก้องเกียรติครับผม อู่ก้องเกียรตินะครับ 097 032 9355 090 296 2332 ครับผม มาดูได้ครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผม ครับโอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวคันนี้ให้ดูครับผมฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ